ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chubby Polly Channel ภาษาฮินดี EP ที่ 5 นะคะ วันนี้มาเรียนรู้อักษรฮินดีอีก 5 ตัว เริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเปอออกเสียงเหมือนปอปลาของเรานะคะ วิธีเขียนนะคะ ให้ลากเส้นโค้งลงมาครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วลากเส้นตั้ง แล้วขีดด้านบน
ตัวนี้ออกเสียงว่าเปแทนด้วยตัว p นะคะ ออกเสียงว่าเป ลองออกเสียงพร้อมกันนะ เป เป เป
ตัวนี้ออกเสียงว่าเฟอเหมือนฟอฟันของเรา วิธีเขียนนะคะ ลากเส้นตรงก่อน เสร็จแล้วเขียนตัว U แล้วก็โค้งมาอีกข้างหนึ่ง แล้วขีดเส้นบนหัว แทนด้วยตัว PH ออกเสียงว่าเฟอ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ เฟอ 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 ตัวนี้ออกเสียงว่าเบอ เหมือนบอใบไม้ของเรานะคะ วิธีเขียนนะคะ ลากเส้นตรงก่อน เสร็จแล้วให้ลากโค้ง ขีดค่า แล้วก็ลากเส้นด้านบนนะคะ แทนด้วยตัว B ออกเสียงว่าเบอ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ เบอ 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 ตัวนี้ออกเสียงว่าเพอ วิธีเขียนนะคะ ให้เราโค้งหัวเหมือนมอม้าของบ้านเราก่อน เสร็จแล้วโค้ง แล้วลากเส้นตรง ตัดหัวนิดนึง เวลาแทนด้วยตัว BH ออกเสียงว่า เพอ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ เพอ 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 ตัวนี้ออกเสียงว่าเมอเหมือนมอม้าของเรา วิธีเขียนนะคะ ให้ลากเส้นหน้าลงมา ม้วนเหมือนมอม้า เสร็จแล้วลากเส้นตั้ง จากนั้นขีดด้านบน แทนด้วยตัว M ออกเสียงว่าเมอ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ เมอ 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 ทวนนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เป แทนด้วยตัว P
ตัวนี้ออกเสียงว่า เฟ
แทนด้วยตัว PH ตัวนี้ออกเสียงว่า เบ แทนด้วยตัว B ตัวนี้ออกเสียงว่า เพ แทนด้วยตัว BH ตัวนี้ออกเสียงว่า M แทนด้วยตัว M ทวนอีกรอบนะคะ ตัวนี้แทนด้วยตัว P ออกเสียงว่า เป ตัวนี้แทนด้วยตัว PH ออกเสียงว่า
เฟ
ตัวนี้แทนด้วยตัว B ออกเสียงว่า เบ ตัวนี้แทนด้วยตัว BH ออกเสียงว่า เพ ตัวนี้แทนด้วยตัว M ออกเสียงว่า M ทดสอบค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า
เฟ
แทนด้วยตัว PH ตัวนี้ออกเสียงว่า เพ แทนด้วยตัว BH ตัวนี้ออกเสียงว่า เบ แทนด้วยตัว B ตัวนี้ออกเสียงว่า M แทนด้วยตัว M ตัวนี้ออกเสียงว่า เป แทนด้วยตัว P ตัวนี้แทนด้วยตัว B ออกเสียงว่า เบ ตัวนี้แทนด้วยตัว M ออกเสียงว่า M ตัวนี้แทนด้วยตัว BH ออกเสียงว่า เพ ตัวนี้แทนด้วยตัว PH ออกเสียงว่า
เฟ
ตัวนี้แทนด้วยตัว P ออกเสียงว่า เป ทีนี้ลองออกเสียงเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เป ตัวนี้ออกเสียงว่า
เฟ
ตัวนี้ออกเสียงว่า เบ ตัวนี้ออกเสียงว่า เพ ตัวนี้ออกเสียงว่า เม เอาใหม่ เป
เฟ
เบ เพ เม เป เฟ เบ เพ เม प फ ब भ म ตอนนี้ทุกคนก็อ่านอักษร 5 ตัวนี้ออกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้อักษรถัดจากนี้ในวิดีโอถัดไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ถัดไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ